เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วิวัฒนาการแล้วทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F D O F คนดีคนเดิมนั่นเองนะครับผม วันนี้นะก็ขอเปลี่ยนบรรยากาศสักเล็กน้อยนะฮะเปลี่ยนจาก บี อาร์ มาเป็น เอ็ม พี นั่นเองนะครับเออช่วงนี้คือ บี อาร์ มัน ขี้เกียจเล่นนะ <laughs> ไม่ใช่โอเคยิงอื้อหือ MX9 ก็ยังโหดทุกแพท นะครับ โอเค ยังไงยังไงหนูยิงครับพี่ตอนนี้ผมอยู่แค่แรงโปรหนึ่งเองนะครับคือยังไม่ได้สูงมากต้องขออภัยด้วยอาจจะเจอแบบไม่ได้เก่งมากนะครับโอเค ยิงไปแล้วตอนนี้สามตัวหัวแตกไปเลยทีเดียวเชียว ข้างบนอย่าน้องหัวแตกไปดีหัวแตกไปดี ใครนะที่ดูช่องผมนะสามารถนะฮะเข้าแคนมาได้เลยผมรับหมดไม่ว่าจะเป็น บี อาร์ หรือ เอ็ม พี นะครับถ้าดูช่องผมจริงๆจะรู้ว่าผมเนี่ยเล่นทั้ง บี อาร์ ทั้ง เอ็ม พี เลยนะนะครับคือผมไม่มักฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะผมจะทำแรงทั้งสองทั้งสองโหมดเลยนะทั้ง บี อาร์ ทั้ง เอ็ม พี นะครับยิงเข้าไปยังไงตายไหม อื้อหือเก็บเป็นหนึ่งที่เหลือเพื่อนเก็บ นะครับ ส่วนตัวนะเคยบอกไว้บ่อยมากๆแล้วว่าชอบ เอ็ม พี มากกว่านะครับส่วนตัวแล้วนะครับชอบ เอ็ม พี มากกว่านะมันหัวร้อนดีอย่างนี้โอ้โหเอ้ย หลังรถว่ะไม่เป็นไรครับบุกใหม่ นะครับนวมนวม เฮ้ยยังไงวันนี้โอ้โห เขา แหม่เฮ้ยกระตุกเล็กน้อยไม่เป็นไรครับ ไม่ตัดนะครับตายก็ไม่ตัดครับเล่นอย่างนี้เลย นะครับ โอเคยิงไปเลยแต่ผมผมน่าจะเอา บี อาร์ ให้ขึ้นอ่า Legend ก่อนแล้วค่อยมา เอ็ม พี นะครับยังไงผมก็ต้องมาเล่น เอ็ม พี ให้ท่านผู้ชมดูแน่นอนนะไม่ต้องห่วง นะครับแต่ว่าขออนุญาตเล่นอ่า บี อาร์ ให้ขึ้น Legend ก่อนครับตอนนี้คือ ใกล้ ใกล้จะ <laughs> ใกล้จะแกนแล้ว <laughs> ยังไม่แกนสักทีนะ ก็ นานอยู่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่แค่ อะไรวะมาร์ทห้ามั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับในส่วนของ บี อาร์ นะ นะผมผมขึ้น Legend เมื่อไหร่นะครับผมก็จะ มาทำ เอ็ม พี นะครับผมอุ๊ย โอเคพูดไปด้วยดูไปด้วยนะฮะฟังไปด้วยโอเคหวัดดีจ้าอุ๊ยโอ้โหอย่าดิ้น อย่าดิ้นน้องอย่าดิ้น ยังไงโอ้โหโอ้โหโคตรเยอะ ไม่เป็นไร นะใครชอบดู บี อาร์ หรือ เอ็ม พี ลองคอมเมนต์มาที่ด้านล่างดูนะครับว่า เพื่อนๆเนี่ยชอบดู บี อาร์ หรือ เอ็ม พี ที่ผมเล่นนะครับลองคอมเมนต์มาดูนะครับจะได้พูดคุยกัน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งเอ๋ย นะครับอุ้ยหวัดดี หวัดดีโหเป็นไงเขาอาจจะยังไม่เก่งนะครับเพราะว่าอันนี้เพิ่งแรงโปรหนึ่งเองนะครับเฮ้ย โปรหนึ่งโปรหนึ่งนะครับเป็นไง อยากขึ้น Legend ยังไงก็โหดแน่นอนครับโหดแน่ๆนะฮะ โอ้โหเป็นไงเมามันกันทีเดียว เอ้ย ยังไง โอ้โห แตกไปดิ แตกไปดิ นะครับ คือผมว่าถ้า ถ้าเทียบสถิติแล้วอะ ผม อันนี้ผม ผมเดา เอ้ย ผมไม่ได้เดาจากความรู้สึกผมเองนะ ผมรู้สึกว่าในส่วนของ บี อาร์ อะจะขึ้น rank ง่ายกว่านะครับ ไม่ใช่ว่าช่วงนี้มันคูณ rank นะครับ ไม่ใช่นะ ไม่เกี่ยวนะ แต่ผมรู้สึกว่ามัน มัน มันขึ้นง่ายกว่านะครับ คือเปอร์เซ็นต์ในการขึ้นมันง่ายกว่า เพราะอย่าง เอ็ม พี มาเล่นแป๊บๆ ถ้าสมมติคุณแพ้ ห้า ตา ก็คือลงไปเลย ห้า ตา แต่ถ้าคุณเล่น บี อาร์ อย่างเงี้ย โอเค คุณชนะได้ที่ ห้า มั่ง ได้ติดอันดับ ท็อป สิบ อย่างเงี้ย อ่า คุณก็ขึ้นมาเล็กๆน้อยๆ อย่างน้อยมันก็ไม่ลด แต่ถ้า เอ็ม พี นี่คือแบบ โอ้โห เล่นวางระเบิดทีนี่ลดทีแม่ง สี่สิบห้าสิบ นะครับ คือมัน ผมว่ามันขึ้นยากกว่านะครับ แล้วก็ตึงมือกว่า ผมเล่น เอ็ม พี ผมปวดแขนกว่า บี อาร์ นะ ซึ่งก็บอกเลยว่าส่วนตัวแล้วรู้สึกว่า บี อาร์ จะขึ้นแรงง่ายกว่านะครับ ดูจากจริงๆ ดูจากตาราง ตารางของเซิร์ฟเวอร์ก็ได้นะครับ ว่าส่วนมากแล้วอ่ะ แต้มของคนที่เล่น บี อาร์ จะสูงกว่านะครับ เอ็ม พี จะแต้มน้อยกว่านะครับ เพราะว่าแบบมันตึงมือ แต่ไม่ได้บอกว่า บี อาร์ ไม่โหดนะ บี อาร์ ก็โหดนะครับ แต่ว่าหมายถึงว่าเวลาแค่ติดอันดับมันก็ขึ้นแล้วอะไรเงี้ย เรานอนเฉยๆอะไรเงี้ย นึกออกไหมนะ แต่ว่าถ้าเทียบความยากง่ายสำหรับสองโหมดนี้แล้วไม่แพ้กันเลยนะ ผมให้ยากคนละแบบแต่ยากพอๆกันเลยนะครับ แบบโอ้โห ถ้าเจอคนโหดๆนี่ทั้งคู่ทั้ง บี อาร์ ทั้ง เอ็ม พี เอาไม่รอดเหมือนกันนะครับ ผมยืนแคมป์ดักหน้าบ้านแล้ว ตอนนี้ไม่พูดมากแล้วครับ ยิงเข้าไปหนึ่งเม็ด สอง เอ้า ไม่โดน สอง เอ้า ไม่โดน นี่เอาไปกินดิ เอาไปกินดิ นะครับ ตอนนี้เขาน่าจะฮิต อ่า เล่นไอ้ระเบิด อะไร เทอร์ไมต์หรือเปล่าอะ ที่มันระเบิดแบบ <laughs> ผมไม่รู้ระเบิดอะไร ระเบิดที่มันปาแล้วมันแปะแล้วมัน <laughs> เป็นพลุอะ นะฮะ แต่ว่าผมยังไม่ได้เปลี่ยนมานะครับ ผมเล่นระเบิดแปะไปก่อนนะครับ มีไหมจ้าข้างบนไม่มีนะฮะ เฮ้ย หวัดดี เฮ้ย ยังไง โอ้โห เฮ้ย โอ้โห อื้อหือ แหมมันจริงๆนะฮะ ที่ผมเลือกเล่น อ่า บี อาร์ ก่อน เพราะว่าตอนนี้มันคูณแรงอยู่นะครับ จริงๆอ่ะ ผมจะเลือกเล่น เอ็ม พี ก่อน บี อาร์ เสมอนะครับ เพราะว่า โอ้ย กะจะ กะจะต่อยมันสักหน่อย โถ่เอ้ย โอเค ปกติผมจะเล่น เอ็ม พี ขึ้น Legend ก่อนที่จะมา บี อาร์ ขึ้น Legend นะ เพราะว่าผมทำคลิปส่วนมากก็คือ บี อาร์ ใช่ไหม พอผม Legend เอ็ม พี ปุ๊บ ผมก็จะมายิง บี อาร์ ยาวๆเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยก็คือต้อง บี อาร์ ก่อนแล้วค่อยมา เอ็ม พี ที่หลัง แล้วก็ค่อยกลับไป บี อาร์ อีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะ ช่องผมจะเป็นอย่างนี้ทุกซีซั่นนะฮะ <laughs> เออ จะกลับไป เอ็ม พี บี อาร์ เอ็ม พี บี อาร์ เพราะผมเล่นสองโหมดเลยนะ โอเค ยิง อื้อหือ เดี๋ยว โอ้โห ลูกซอง ไม่ไหวนะครับ ลูกซอง โอ้ ถ้าขึ้นแรงสูงๆนี่หนักกว่านี้แน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วง เล่นจนหงุดหงิดเลยอะ ผมเอาแค่ขึ้น Legend ก็พอแล้วครับ เอ็ม พี อ่ะ ไม่ไหวจริงๆนะครับ แต่ละคนนี่คือแบบ แม่งคือปีศาจทั้งนั้นนะครับ โอ้โห โอ๊ย เอ้า อ๋อ โดน Predator Missile เอ้ย ไม่ใช่ Predator ดิ มันเป็นอะไรนะ นกเครื่องบินกระดาษอะ จำชื่อไม่ค่อยได้แล้ว เฮ้ย ข้างหลัง โอ้ หลังเข้า เค อาร์ เอ็ม ว่ะ ลูกซองเริ่มมาว่ะ เขายิงผมไปต้องเจ็ดตัวแล้วนะ ไม่เป็นไรครับ เราเล่นลูกซองไม่เป็นนะ โอเค เฮ้ย โอ้โห ยังไง หวัดดี หวัดดี เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หายไปไหนกันหมดนะ เปลี่ยนกระสุนก่อนนะ ตอนนี้ ข้างหลังเข้าหรือเปล่า ไม่แน่ใจแต่ผม โอ้โห เกิดกันเพียบ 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 ตายไปซ้ายหนู ขึ้นไหม ขึ้นไหม ไม่ขึ้นนะพี่ไปแล้วนะ มาไม่ขึ้นพี่ไปแล้วนะจ๊ะ เฮ้ย อื้อหือ โอ้โห เค อาร์ เอ็ม อีกแล้วนะครับ จะมาเทียบกันไม่ได้นะฮะ BR-MP นี่ จะบอกว่าเล่นเหมือนกันนี่ไม่ได้เลย เล่นคนละแบบ โคตรคนละเกมมาเลยครับ มันคนละแบบเลยอ่ะ เฮ้ย แม่เอ้ย เค อาร์ เอ็ม แม่งวิ่งไปวิ่งมาโอ้โธ่ หวัดดี โอ้จบแล้ว โอเค เดี๋ยวไปเจอกันเกมที่สองแล้ว ตานี้มีสองเกมนะครับ ตาแล้วก็ชนะไปนะ
One hour later.
โอเคครับผม ตอนนี้ก็อยู่เกมที่สองนะครับผม ใน rank อีกแล้ว Flying นะครับ ในด่าน Flying นะฮะ ก็ด่านนี้เป็นด่านที่ผมชอบเลยนะฮะ ก็ยังอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไร ในโหมด ผมจะเล่นแค่โหมด เอ บี ซี นะครับ เล่นโหมด เอ บี ซี แล้วก็ อ่า Hard Point นะฮะ เล่นแค่สองโหมดนี้เท่านั้นนะครับ นอกนั้นผมไม่เล่นเลยนะครับ เฮ้ย หวัดดี เฮ้ย กระตุก กระตุก ผมขอหนีก่อน เพราะผมกระตุก โอเค เดี๋ยวผมเล็งรอ มาแล้ว หวัดดีครับ อือหือ เค อาร์ เอ็ม เหรอ มาแน่ มาแน่ เลงรอไปเลย นะครับ เอ็ม พี มันตายง่ายกว่า บี อาร์ ด้วยเหรอครับ มันโหด อย่างนี้แหละมันนะครับ เออ เพื่อน ตกใจหมดเลย เดี๋ยว โอ้โห นะครับ ใครเล่น เอ็ม พี ก็เข้าแคนมาได้นะครับ เข้าแคนผมมาได้นะ F จุด DROF นะครับ เข้ามาเป็นสมาชิกกัน เผื่อผมจะชวนเล่น เอ็ม พี บ้าง หรือจะชวนผมเล่นก็ได้นะครับ ผมไม่ว่าอะไรนะ คนในแคน หวัดดี โอ้โห เพื่อนฆ่าไปแล้ว หนีก่อนนะครับ มองไม่เห็น โอ้โห เนี่ยโดนระเบิดในฆ่าหมดเลย สามคน เวรเอ้ย นะฮะ คนในแคนผมชวนผมได้นะฮะ ผมก็เล่นกับคนในแคนบ่อยนะครับ เอ้า โธ่ ถ้าใครอยู่ในแคนผมก็จะรู้ดีนะครับ ก็ผมชวนเล่นตลอดนะครับ ใครออน ยังไง ยิงเข้าไปดิ ยิงเข้าไปดิ หลังแตกครับ เฮ้ย โอ้โห โดนระเบิดนี่อีกแล้ว โคตรเซ็งเลย ต้องเอามาเล่นบ้างแล้วนะฮะ ขอให้คอมเมนต์หน่อยครับว่า คลิปหน้าอยากเป็น เอ็ม พี หรือ บี อาร์ นะครับ คอมเมนต์มาหน่อยนะฮะ จะได้รู้นะว่าอยากให้ผมเล่นอะไรนะ แต่ส่วนตัวก็อยาก บี อาร์ นั่นแหละ เพราะว่าอยากให้มันขึ้นแรงเร็วๆนะครับ เค อาร์ เอ็ม ไปไหน โอ้โห แม่งเอ้ย แม่งวิ่งโคตรไวเลย เค อาร์ เอ็ม อ่ะ เบื่อ <laughs> โคตรเบื่อเลย โอ้โห MX9 เข้าหัวนะครับ จริงๆเขาฝั่งนู้นเขาก็ไม่ได้อ่อนหรอกครับ เก่งนะ ไม่ใช่ไม่เก่งนะครับ เฮ้ย หวัดดี หวัดดี นะครับ ยังไง โอ้โห แตกไปดิ มีอีกตัวหนึ่งผมเห็น หวัดดี สองตัว โอ้โห แม็กหมด ชิป แล้ว โอ้ย โอ้โห โอ้โห ระเบิด ไม่งั้นเก็บหมดแล้ว ไม่งั้นเก็บหมดแล้ว ไปใหม่ นะครับ ปล่อยไป เฮ้ย ยังไง โอ้โห มีอีกตัวหนึ่ง ผมเห็นอยู่ เดี๋ยว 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 มาไงวะเนี่ย มายังไงครับเนี่ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย โอ้โห มันมีตัววิ่งเข้า เฮ้ย อันนั้นมันไม่เห็นผมว่ะ มันไม่เห็นผม เออ เค เอ็ม สวัสดีครับ นี่คนนี้เล่น เค อาร์ เอ็ม นี่นี่นี่ เจอแล้ว พี่ฟังเสียงอยู่ นะครับ ไหนไหน มีอีกไหม มีอีกไหม ขอ โอ้โห เพื่อน เฮ้ย อีกแล้วเหรอ มุมนี้ มุมเดิมอีกแล้ว เออ ระเบิด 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 เอาดิ มา กระสุนหมดแล้วครับ ขอหน่อย กระสุนหมดพอดี เออ เฮ้ย ระเบิด ระเบิด เดี๋ยวนะ โอเค เฮ้ย ชิบหายแล้วเจ้าของปืนมันมา เอาไปดิ เอา โอ้โห เค เอ็ม ยืนดักนะครับ ตอนนี้จุดใหม่แน่นอนนะครับ เขามายืนดักจุดละ ปล่อยของไปเลย ปล่อยของไปเลย เอาตัวนี้ละกัน ยืนโดโดนี่ ตายไปซะ นะครับ ลุย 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 นะฮะ ผมวางดักไว้แถวนี้ดีกว่า นะครับ ตอนนี้มันก็มีระ ระบบแรงค์ปืนนะ ว่าเป็นแบบแรงค์โก แพลตินัม แรงค์ไดมอนด์ แล้วก็เป็นแรงค์มาสเตอร์ นะครับ แล้วก็ตอบ เอ้ย ไปตอบอะไร ติดท็อปร้อยนะครับ ก็ผมไม่คิดจะทำอยู่แล้วนะ เพราะถ้าจะทำจริงๆ มันต้องเล่นใน เอ็ม พี นะ บี อาร์ มันฆ่าได้น้อยครับ เอ็ม พี นี่ตาหนึ่ง สิบตัว ยี่สิบตัว อะไรประมาณนี้ แต่ว่าใน บี อาร์ อย่างเงี้ย คือมันอัตราการเล่นถึงครับ ผมไม่ค่อยเล่นถึงหรอกครับ สิบตัวเป็นอย่างต่ำอะไรเงี้ย สิบตัวเป็นอย่างมากดีกว่า ไม่ใช่อย่างต่ำครับ อะไร เค เอ็ม โอ้ย โอ้โห ดูดิ ผมหันปืนไม่ทันนะครับ เพราะว่าเขาก็โดดเป็นจิงโจ้เลย โอ้โห นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ ก็ใครอยากให้ผมเล่น เอ็ม พี หรือ บี อาร์ ก็ลองคอมเมนต์มาดูได้นะครับผม สกอร์ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผม อยากให้ผมเล่นอะไรก็คอมเมนต์มานะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย